สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear Dump and Truck Thailand นะครับ อ่า คลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ติดตามทุกคนนะครับ มาชมบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ วันนี้ Dear Dump and Truck Thailand ก็เดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็เป็นวันหยุดด้วย แล้วก็จะเป็นวันสอบของ Dear Dump and Truck Thailand ด้วยนะครับ ก็คือวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ธันวานะครับ ก็จะมีการสอบนะครับ รับราชการนะครับ อ่า Dear Dump and Truck Thailand ก็เดินทางนะครับ คือปกติ Dear Dump and Truck Thailand ทำงานอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ แต่เป็นคนโคราชนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ใช้เส้นทางถนนแก้งคร้อชัยภูมินะครับ อ่า ตอนนี้เราก็อยู่จังหวัดชัยภูมินะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ Dear Dump and Truck Thailand นะครับ ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านผู้ติดตามทุกคนนะครับ ที่ไม่ได้อัพคลิปลงเลยนะครับ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เพราะว่ามีหลายปัจจัยมีหลายสาเหตุนะครับ ที่ไม่สามารถทำคลิปได้ ก็ปัจจัยหลักก็คือความไม่สะดวกนะครับ ไม่สะดวกนะครับ อ่า เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างวุ่นวายหน่อยนะครับ อ่านหนังสือเตรียมตัวสอบนะครับ แล้วก็กำลังคิดกำลังตัดสินใจนะครับ กำลังที่จะปรึกษาครอบครัวนะครับ ว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตตัวเองนะครับ อ่า ก็คือตอนนี้ก็เริ่มคิดถึงบ้านแล้วนะครับ อ่า ตั้งแต่เรียนจบป.ตรีมาก็ไปทำงานอยู่ขอนแก่นเลยนะครับ ก็เกือบห้าปีแล้วนะครับ ที่ทำงานอยู่ที่นั่นนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเริ่มคิดถึงครอบครัวแล้วนะครับ บวกกับปู่ย่าแกก็อายุเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า ก็อยากกลับมาดูแลคนแก่ด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็เล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะครับ เพราะว่า เพราะอะไรถึงเล่านะครับ เพราะว่าทุกคนนะครับก็จะมีปัญหาที่ไม่เหมือนกันเนาะในแต่ละครอบครัวนะครับ ของ Dear Dump and Truck ก็จะเป็นในเรื่องของการห่วงคนแก่มากกว่านะครับ ซึ่งคนแก่แกก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสนะครับ ว่าเราจะทำงานอยู่ที่ไหนนะครับ แต่เราเป็นห่วงเพราะว่าพ่อเราก็ไม่สบายนะครับ อ่า ปู่กับย่าก็อายุเยอะแล้วนะครับ แล้วก็มีน้องสาวอีกหนึ่งคนนะครับ ก็เป็นผู้หญิงด้วยเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ม หก แล้วนะครับ ปีหน้าก็น่าจะเข้าเรียนต่อที่มหาลัยนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องคิด ต้องตระหนักนิดนึงนะครับ อ่า ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ มันคือเหตุผลนะครับ เพราะว่าเรามีหลายปัจจัยนะครับ อ่า ก็คิดอยู่นะครับว่าจะออกไปขับรถดีไหมนะครับ เพราะว่าส่วนตัว Dear Dump and Truck นะครับ ก็เป็นคนชอบรถอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถสิบล้อ รถพ่วง รถเทรลเลอร์นะครับ แล้วก็เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการขับรถมาก่อนด้วยแล้วนะครับ อ่า ก็เลยกำลังจะตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงปีหน้ารู้คำตอบแน่นอนนะครับ อ่า เพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อ Dear Dump and Truck นะครับ แกก็ขับรถนะครับ แกขับเป็นหมดนะครับ แกก็ได้สอนวิชากับ Dear Dump and Truck Thailand นะครับ อ่า Dear Dump and Truck Thailand ก็เคยขับนะครับ เคยขับ ส่วนใหญ่ก็จะขับเป็นหัวลากนะครับ สิบล้อเคยขับไหม เคยขับรถตัวเองนะครับ อ่า แต่ถ้าเป็นหัวลากก็เคยขับนะครับ เป็นรถบริษัทนะครับ เป็นหัวลากหางสามเพลา เป็นรถก๊าซสองหกศูนย์นะครับ เคยขับอยู่กับพ่อค่อนข้างบ่อยนะครับ อ่า ก็คือชีวิตของ Dear Dump and Truck Thailand ส่วนใหญ่ผูกพันมากับรถนะครับ เพราะว่าพ่ออาชีพพ่อนะครับ อาชีพหลักของพ่อคือแกขับรถมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม นะครับ สมัยนั้นเนาะ อ่า ย้อนไปเมื่อสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วได้นะครับ อ่า แกก็ขับรถมาตั้งแต่แกอายุ ยี่สิบสาม อะครับ อ่า ก็ถือว่าวัยรุ่นนะครับ อ่า แล้วช่วงเวลาปิดเทอมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะไปอยู่กับพ่อนะครับ ไปอยู่กับพ่อกับแม่นะครับ อ่า เราก็จะได้วิชาพวกนี้มานะครับ ก็คือทุก ทุกช่วงนะครับ ของการปิดเทอมนะครับ Dear Dump and Truck Thailand ก็จะไปอยู่กับแกนะครับ อ่า ส่วนม.ปลายนะครับ ม.ปลาย Dear Dump and Truck Thailand ก็ไปอยู่กับพ่อเหมือนกันนะครับ ช่วงเวลาปิดเทอมนะครับ ตอนนั้นพ่อขับรถอยู่ อ่า กรุงเทพนะครับ อ่า เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับรถตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เมื่อก่อนย้อนไปเมื่อก่อนมันยังไม่มีหางสามเพลานะครับ มันจะมีแค่หัวลากหางสองเพลานะครับ ย้อนไปเมื่อสัก สิบห้า ปีที่แล้ว สิบสามถึงสิบห้า ปีที่แล้วได้นะครับ อ่า ก็มีพื้นฐานในเรื่องของการขับรถเทรลเลอร์นะครับ พอหลังจากนั้นพอ Dear Dump and Truck Thailand ขึ้นมหาลัยนะครับ พ่อก็มาขับรถบริษัทนะครับ วิ่งปูนปูนถุงนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหัวลาก เอ็น จี วี สองหกศูนย์ นะครับ ลากหางสามเพลานะครับ ช่วงการปิดเทอม Dear Dump and Truck Thailand ก็จะไปอยู่กับแกนะครับ ไปอยู่กับแกโดยการขับรถช่วยแกนะครับ สมัยนั้นก็ถามว่าเรามีใบขับขี่ไหมเราไม่ได้มีนะครับ เพราะว่าอายุเราไม่ถึง อ่า แต่เราก็ช่วยแกขับ เวลาที่